ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะแอนก็ยังอยู่ในบรรยากาศของค่าย I Do Love Mom อยู่ค่ะ ซึ่งค่ายนี้นะคะก็เป็นค่ายที่จัดมายาวนานแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จัดมาตลอดต่อเนื่องเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์อยู่คู่กับชมรมพุทธเลยล่ะค่ะ และในช่วงมหาลัยใจดีนะคะ เราก็ได้ไปชมภาพบรรยากาศกันมาแล้วนะคะ ส่วนในช่วงคิดใหญ่เปลี่ยนโลกวันนี้ค่ะแอนก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังกิจกรรมนี้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่จะไปคุยกับแขกรับเชิญของเราค่ะ แอนก็จะพาทุกท่านนะคะ ย้อนไปดูภาพประวัติศาสตร์ของกิจกรรมนี้กันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ
ค่ายคุณธรรมวันแม่ จัดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2534 และจัดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หากนับรุ่นเรียงเรื่อยมาในปีพุทธศักราช 2556 นี้ เป็นการจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมวันแม่เป็นครั้งที่ 23
พี่ก็เคยมาค่ายวันแม่ตอนนั้นคือยังไม่มีชื่อว่าค่าย I Do Love Mom Camp ค่ะตอนนั้นเป็นชื่อว่าค่ายคุณธรรมวันแม่ตั้งแต่ตอน มัธยมปลายจึงมีสภาหลังคาจากอะค่ะแล้วก็ต้องไปอยู่กรด เป็นกรดแบบร่มแบบโดพลาสติกสีฟ้าค่ะกางมุ้งอยู่ที่สภาแล้วก็ เขาก็จะมีเทศพระคุณ แม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะประทับใจเพราะว่าเราได้ฟัง ธรรมะที่แบบ คือลึกซึ้งอ่ะก็ พี่แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนก็ซาบซึ้งน้ำตาไหลอะค่ะก็คือเป็นค่ายที่แบบ สามารถทำให้เราแบบเข้ามาสร้างบารมีเข้ามาในเส้นทางนี้เข้มข้นมากขึ้น
พี่ปุกกี้นะคะ พี่ปุกกี้เองก็เรียกได้ว่าได้เจอมาพร้อมกับสมัยเดียวกันกับพี่เหน่งเนาะก็คือได้เข้าค่ายคุณธรรมวันแม่เมื่อสมัยปี 2539 ประมาณสิงหาคมเนาะถ้าเกิดนับปัจจุบันนี้ก็ทำไมเร็วจังเกือบ 20 ปี
16-17 ปีได้
16-17 ปีเกือบ 20 ปีได้ค่ะ ตอนนั้นจำได้ค่ะของพี่ปุกกี้เองนะคะ เป็นเด็กใหม่ใหม่มากๆนะคะ ใหม่มากๆ คือเรารู้สึกว่าทุกๆปีเราก็มีให้แค่ดอกมะลิกับคุณแม่นะคะ ปีนี้เราจะได้เหมือนกับเอาตัวเองมาทำความดีให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาค่ายครั้งนี้นะคะ มาก็ยังป้อมๆเป๋อๆอยู่เลยอะไรอย่างนี้ค่ะมาวัดปีหนึ่งอารมณ์
ปีหนึ่งปีหนึ่งไงปีหนึ่งเพิ่งเข้าชมรม
ปีหนึ่งเพิ่งเข้าชมรม
ที่ชวนมาก็มา
ค่ะ
เป็นยุคก่อนคือ ไม่ใช่ generation ในยุคปัจจุบันเขาจะเรียกค่ายคุณธรรมวันแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เป็น I do love mom มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ เราโดนชวนมาเพื่อเข้าค่ายเพื่อจะมาทำความดีให้แม่ที่มันดูแบบคล้ายๆคล้ายๆธุดงค์นิดนึงอ่ะมันจะอารมณ์คล้ายๆธุดงค์มาอยู่ธุดงค์ ก็มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วก็คือถ้าย้อนไปวันนั้นก็ดีนะมีความสุข ทุกคนก็ปีหนึ่งใหม่ๆไม่ค่อยรู้จักกันหรอกแล้วบรรยากาศในการที่มาอยู่วัดในช่วงนั้นเป็นบรรยากาศที่ไม่สบายเหมือนอย่างทุกวันนี้นะ
อาจจะมีบ้างที่จะดื้อที่จะแบบว่าทำให้แม่ต้องเสียใจพูดไม่เพราะบ้างพูดไม่ดีบ้างวันนี้นะคะก็ทำให้รู้ว่ามีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะที่ควรที่จะทำที่ดีกับแม่นะคะมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำทั้งๆที่ยังมีโอกาสได้ทำค่ะ
ได้มาปฏิบัติเพื่อแม่ได้มาสวดมนต์ได้ให้อะไรหลายๆอย่างผมรักแม่มากครับ
จะบอกรักแม่ทุกวันเลยค่ะแล้วก็จะเป็นเด็กดีของแม่รักแม่ค่ะ
ซึ้งในพระคุณแม่มาก มีความตั้งใจว่าเนี่ยอยากจะบวชเพื่อแม่ครับจะได้ตอบแทนพระคุณแม่
ชีวิตที่ยืนขึ้นใหม่ ได้ด้วยมือของเธอ ฉันรู้ฉันซึ้งฉันอุ่นใจ จะมีอะไรมาทดแทน มีแค่เพียงคำที่บอกว่ารักเธอจริงๆ
5 4 3 2
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้สืบทอดประวัติศาสตร์ของค่าย I Do Love Mom กันแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็คือพี่ใบตองค่ะ เป็น staff ของค่าย I Do Love Mom จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และนี่นะคะก็คือพี่ฝ้ายค่ะ staff ของค่าย I Do Love Mom ค่ะ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ใบตองคะก่อนที่พี่ใบตองนะคะจะมาเป็น staff เนี่ยพี่ใบตองเคยไปเป็นน้องของค่ายไหนหรือเปล่าคะ เคยไปเข้าค่ายที่ไหนไหมปีไหน
อืม ค่ะ ก็เคยนะคะตอนปีหนึ่งค่ะเมื่อนานมาแล้วมากเลย
ค่ะ อ๋อ
52ค่ะ52ที่ค่าย I Do Love Mom Camp ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจัดขึ้นที่ชมรมพุทธศาสตร์สากลค่ะ
อ๋อตอนนั้นก็กี่ปีมาแล้วคะเนี่ย
4 ปี
โอ้โหแต่ว่าหน้านี่ยังเด็กอยู่เลยนะคะ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้แอนฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อบรรยากาศที่ค่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็บรรยากาศที่ค่ายนะคะก็จะมาเจอกับเพื่อนค่ะต่างสถาบันค่ะก็เขาจะมากับจากกันทั่วประเทศเลยก็มีหลายคนมากค่ะแล้วก็เราจะได้มา
อืม ค่ะ
รับฟังธรรมะดีๆค่ะจากพระอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยชื่อค่ายก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะค่าย
อ๋อ
I Do Love Mom ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่นะคะเรื่องเกี่ยวกับพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ร่วมฐานกิจกรรมนะคะซึ่งต้องบอกว่าสนุกมากๆน้องแอน
อ๋อ อยากรู้ว่าทำไมถึงตัดสินใจมาค่ายนี้คะ
ก็เห็นจากป้ายโปสเตอร์ก่อนนะคะที่พี่ๆชมรมพุทธแปะประชาสัมพันธ์แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นค่ายที่ดีนะแล้วก็
ค่ะ
ช่วงนั้นเราก็หยุดพอดีอะค่ะใช่มันจะหยุดวันแม่พอดีมันจะเป็นช่วงหยุดวันแม่พอดีก็โอเคทุกอย่างลงตัวก็เลยตัดสินใจมาค่ะ
อ๋อ เหมือนแบบมีความรู้สึกรักแม่อะไรอย่างเงี้ยต้องมาค่ายนี้หรือเปล่า
ประมาณนั้น
ค่ะแล้วเราประทับใจอะไรในค่ายนั้นคะ
ที่ประทับใจก็คือจะประทับใจมิตรภาพที่มาเจอกับเพื่อนๆทั้งในมหาลัยเดียวกันแล้วก็ต่างมหาลัยที่สำคัญเลยก็คือได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการตอบแทนคุณของ
อืม ค่ะ อืม
คุณแม่นะคะแล้วก็ที่ประทับใจมากๆซึ้งใจเลยอ่ะก็คือ
ค่ะ
ได้เขียนค่ะเขียนเป็นโปสการ์ดนะคะ
อ๋อ
เขียนถึงคุณแม่ค่ะเพราะว่ามันเป็นวันหยุดใช่ไหมคะเราไม่ได้อยู่กับท่านก็เขียนไปถึงท่านเนี้ยค่ะแล้วก็พี่ๆชมรมพุทธก็จัดส่งไปให้ที่บ้านเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โห ตอนเขียนนี่คือเขินไหมคะ
โอ้ตอนเขียนนี่ยิ่งกว่าเขินนี่ค่ะน้ำตานี่ไหลเลยค่ะ
ร้องไห้เลยเหรอคะ
<laughs> ร้องไห้เลยค่ะแบบว่าทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันหมดเลยเพราะว่าทุกคนจากบ้านมาอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อยู่กับคุณแม่หมดเลยแล้วก็คือเขียนไปเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราได้คุยกับท่านจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยแบบว่าซาบซึ้งใจแล้วก็น้ำตาก็ไหลออกมา
อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วคุณแม่น่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
คุณแม่เหรอคือพี่อะไม่ได้ถามคุณแม่นะแต่ว่าแอบไปเห็นว่าท่านอะคือมันไปถึงบ้านจริงๆ
อ๋อคือเขาส่งโปสการ์ดไปที่บ้านเราจริงๆ
โปสการ์ด ใช่แล้วก็ <laughs> ตกใจ
ตกใจไหมคะ <laughs> ไม่คิดว่าเขาจะส่งไปจริงๆเหรอคะ
ไปเปิดดู <laughs> ใช่ไปเปิดดูในลิ้นชักเนี่ยค่ะแล้วก็เห็นว่าคุณแม่เก็บไว้จริงๆ
ค่ะ อืม
ในโต๊ะเครื่องโต๊ะของคุณแม่ค่ะก็ปลื้มใจค่ะแต่ว่าไม่ได้ถามท่านว่าอะไรแต่คิดว่าท่านก็คงดีใจอะค่ะ
อ๋อก็เหมือนเป็นประสบการณ์ดีๆจากการมาค่าย I Do Love Mom ในครั้งนั้น
ใช่ <laughs> แล้วก็ปลื้มมาก
ค่ะ แล้วสำหรับพี่ฝ้ายล่ะคะทำไมถึงมาเป็น staff ของค่าย I Do Love Mom คะ
ค่ะก็อันดับแรกเลยก็ต้องอยากมาก่อนเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อยากเป็นผู้ให้หลังจากที่ได้เป็นผู้รับมานานเนี่ยค่ะมาเป็นน้องค่ายหลังจากเป็นปีหนึ่งเนี่ยค่ะก็จะเป็นน้องค่ายหมดเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองได้รับมาเนี่ยมันดีมากๆเลยแล้วก็พี่เขาแบบทุ่มเททุกอย่างเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เราอยากจะลองมาเป็นดูบ้างว่าเป็นพี่สตาฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าได้ส่งต่อสิ่งที่เราได้รับมาให้กับน้องคนต่อๆไป
อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะ พี่ใบตองคะแล้วเวลาทำงานหรือว่าการเป็น staff อย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีการแบ่งงานหรือว่าแบ่งหน้าที่กันยังไงคะ
อืมค่ะก็สำหรับเรื่องของการแบ่งงานนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการประชุมรวมกันค่ะแล้วก็ค่ายนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นค่ายแรกของชมรมพุทธแล้วก็ของปีการศึกษาค่ะแล้วก็เป็นค่ายที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าเป็นการรวมของทุกชมรมทั่วประเทศเลยก็จะมีการแบ่งตามความถนัดและก็ความชอบอะค่ะของแต่ละคน
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อของ
ฝ่ายเนี่ยก็จะมีตั้งแต่พี่เลี้ยงกลุ่มค่ะฝ่ายกิจกรรมฝ่ายถ่ายรูปค่ะแล้วก็ฝ่ายพิธีกรฝ่ายสวัสดิการเนี้ยค่ะประมาณนี้
อืม อ๋อ
แล้วก็เราก็จะแบ่งกันตามเขาเรียกว่าตามความชอบแล้วก็จะได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆที่มาจากมหาลัยอื่นด้วย
อ๋อ คือเราเนี่ยจะเลือกฝ่ายได้เองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอย่างพี่ใบตองอะค่ะชอบฝ่ายอะไร
ตอนนั้นพี่เป็นกิจกรรมค่ะ
อ๋อชอบสันทนาการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ชอบสันทนาการก็แบบว่าสนุกมากก็คือได้จัดฐานกิจกรรมต่างๆให้กับน้องๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือความสุขที่ได้จัดเนี่ยก็คือได้เห็นเสียงหัวเราะของน้องๆใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อเห็นรอยยิ้มของน้องๆที่มาค่ายใช่ไหมคะ แล้วอย่างพี่ฝ้ายล่ะคะชอบฝ่ายไหน
ก็ฝ่ายที่เรียกได้ว่าถึงตัวถึงใจของน้องมากที่สุดก็คือฝ่ายพี่เลี้ยงนั่นเองค่ะ
อ๋อพี่เลี้ยง
จะได้ดูแลน้องๆตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าไปปลุกเลย
ไปปลุกเลยแล้วก็อยู่กับน้องแบบ
คอยดูแลน้องมีปัญหาอะไรใช่ไหมคะเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยโอ้พี่เลี้ยงเป็นเหมือนแบบคนคอยดูแลน้องๆเนี่ยต้องดุไหมคะเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย
ตลอดเวลาเลยค่ะ ใช่ค่ะ เป็นพี่เลี้ยงก็เปรียบเสมือนเป็นนางฟ้าคนหนึ่งค่ะที่
อ๋อเป็นนางฟ้านะคะ
เขาเรียกว่าคอยให้คำแนะนำมากกว่าค่ะน้องๆแบบถ้าน้องๆจะทำอะไรอะค่ะเราก็ต้องให้คำแนะนำหมดเลยอะค่ะเหมือนกับเขาบอกว่าเป็นพี่เลี้ยงใช่ไหมคะก็ต้องเลี้ยงดูอย่างดีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะพี่ฝ้ายคะพี่ฝ้ายเนี่ยมาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ใช่ไหมคะแอนอยากรู้ว่ามาไกลมากเลยค่ะอันนี้มากันตั้งแต่กี่โมงคะแล้วก็มายังไง
ค่ะก็อันดับแรกก็จะนัดน้องประมาณ1 ทุ่มค่ะแล้วก็กว่ารถจะออกจากเชียงใหม่จริงๆก็ประมาณ2
อ๋อ
ทุ่มกว่าค่ะที่จะออกจากตัวจังหวัดเชียงใหม่จริงๆอะค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มาถึงที่นี่ก็ประมาณเช้าตรู่เลยประมาณตี 5ถึง6 โมงเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ โหแล้วอย่างนี้น้องๆก็ alert ไหมคะ
<laughs> น้องๆก็ เหมือนกับตอนที่เราเป็นน้องค่ายค่ะพอมาถึงก็จะรู้สึกมึนๆงงๆนิดนึงค่ะแต่พอ
หนูขอนอนต่อได้ไหมคะพี่
<laughs> จะมีความรู้สึกนั้นอยู่ค่ะแต่ว่าพอได้มาเห็นกิจกรรมอะไรต่างๆค่ะมันทำให้เรารู้สึกลืม
โห ตื่นเต้น
ตื่นเต้นจนลืม
แล้วก็มาเจอเพื่อนใหม่ๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไปเลยว่าเมื่อกี้เพิ่งเดินทางมาเลยใช่ค่ะ
แอนอยากทราบค่ะว่าพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยมาค่ายนี้แล้วแบบได้อะไรไปบ้างเนี่ยค่ะได้ความรู้สึกยังไงไปรู้สึกยังไงกับค่ายนี้บ้างได้รับอะไรจากการมาเป็นสตาฟค่ายอะค่ะ
รู้สึกว่าการที่เราได้มาเป็นพี่ค่ายค่ะก็เหมือนเราได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นอกจากคือตอนแรกที่มาเนี่ยเราเป็นน้องใช่ไหมคะเราก็จะได้รับการดูแลอย่างดีเลยนะคะจากพี่ๆค่ายเขาแต่พอเรามาเป็นพี่เนี่ยเราก็จะได้รู้จักกับคำว่าผู้ให้
ค่ะ อ๋อ
ใช่ก็เราก็จะได้ดูแลน้องๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ให้เขาเนี่ย ได้เรียนรู้ถึงวิธีการตอบคุณของคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างแท้จริงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อพอคุณพ่อคุณแม่นะก็เหมือนพระอรหันต์ในบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราพี่ฝ้ายล่ะคะ
ก็สำหรับสิ่งที่ได้ไปค่ะก็คืออันดับแรกเลยก็คือการพัฒนาศักยภาพตัวเองค่ะ
อ๋อค่ะ
การที่จะมาเป็นพี่ค่ายได้นั้นต้องมีเหมือนกับว่าตัวเองต้องได้รับบทฝึกมาระดับหนึ่งค่ะ
ต้องมีความอดทนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอดทนอย่างมากเลยทีเดียวนะคะถึงจะมาเป็นพี่ค่ายได้แล้วก็ตัวเองต้องเป็นต้นแบบที่ดีให้ได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าน้องจะดูเหมือนกับจะดูทุกอย่างของพี่เลยว่าพี่คนนี้แหละเหมือนจะเป็นไอดอลของเรา
สุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้พี่ทั้งสองคนค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่หน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะที่ได้กำลังรับชมอยู่นะคะว่าก็อย่าลืมนะคะบอกรักคุณแม่กันให้ได้ทุกวันเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมทำสิ่งดีๆนะคะตอบแทนพระคุณท่านกันด้วยนะคะ
ค่ะพี่ฝ้ายล่ะคะ
กลับไปแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะที่เราจะไปตอบแทนพระคุณพ่อแม่นะคะอาจจะเป็นการกราบการไหว้ก็ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นี่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมและนี่นะคะก็คือกิจกรรมดีๆค่ะที่เรียกได้ว่าสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะคะและชมรมพุทธค่ะยังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายนะคะสำหรับคิดใหญ่เปลี่ยนโลกนะคะในสัปดาห์หน้าจะมีอะไรมานำเสนอนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่อ่านบรรยากาศในค่าย I Do Love Mom เนี่ยสนุกสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
โอ้โหแค่เห็นภาพบรรยากาศเนี่ยก็อยากจะเข้าค่ายด้วยแล้วสิครับผมเพราะว่าถ้าเราได้เข้าค่ายนะครับผมก็ยิ่งจะรักแม่เพิ่มมากขึ้นครับ
อ้าวแล้วตอนนี้พี่อ่านไม่รักแม่เหรอคะ
ก็รักสิครับผมมันก็รักเพิ่มมากขึ้นเนี่ยครับผม
ว่าแต่เราอ่านอายุไม่เกินเหรอ
เกินไม่เกินอยากเข้าครับผมอยากเข้า
เข้าได้ทุกเพศ
รักแม่ไง
ใช่ไหมทุกเพศทุกวัย
ใช่ครับผม
ใช่
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ชมนะคะก็อย่าลืมโหวตนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ผลิตสื่อหน้าใหม่ใจใสๆกันด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะ
ชอบทีมไหนก็โหวตทีมนั้นเลยนะคะ
ใช่
ครับผมและก่อนจากกันวันนี้ครับพ่อและแม่คือพระราในบ้านของลูกครับผม โทรศัพท์มา
อ้าว
ฮัลโหลแม่
แม่โทรมาอ่านไม่รักแม่
แม่โอนเงินมาให้หรือเปล่า
อ้าว
เหมือนจะดีนะตอนแรก
โอเคถ้าแม่ไลน์เด้อแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เข้าข่าวต่อไปดีกว่าค่ะพี่เอคะค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะแล้วเห็นอะไรงงละ โหเป็นยังไงกันบ้างคะพี่เอสำหรับสองสาวเนี่ยนะคะพี่แอมเมรี่ค่ะกับพี่อะไรนะคะ ลืมค่ะ และคณะคุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยเขาได้มากัน เรียกได้ว่ามาเอาเธอใหม่เหอะ
กำลัง นี่เลยครับห้องสมุดที่มีหนังสือธรรมะ มากมายที่น้องปออาจ <laughs> โอเค
อยากจะยิ้ม ก็เป็นคนไทย เกิดมาก็ยิ้มได้เลยด้วยความจริงใจ ก็อยากจะยิ้ม ยิ้มไปจนตาย ก็แค่จะยิ้มทุกวัน ให้ใจเราเกี่ยวกันไว้